สวัสดีครับผมน้าน็อต chanel ครับผมวันนี้ก็ มารับเซียนเวียครับที่บ้านครับ ก็จะไปพาไปจับปลาหมอครับลูกปลาหมอครับนี่เตรียมอุปกรณ์ไปเยอะ วิ่งไปตักครับผมก็พอดีมีหมายเด็ดครับ มีคนส่งข่าวมาว่ามีหมายเด็ด เจอลูกปลาหมอเยอะครับ ที่นาครับก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับก็นี่นะครับปลาที่จะมาเอาครับเป็นลูกปลาหมอนะครับ นี่ครับก็ยาวเลยครับเป็นร่องในนาเขาครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงก่อนนะครับก็ตัวยังไม่โตนะครับ เลี้ยงไว้สักเดือนสองเดือนก็น่าจะเกี่ยวเบ็ดได้แล้วครับนี่ครับชุดนี้ เยอะครับนี่ครับมีลูกปลาช่อนนะครับ นี่ มีปลาช่อนครับ นี่ก็เป็นปลาหมอครับยาวไปร่องนู้นเลยนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวจับไปเลยครับ นี่ครับลูกปลาหมอครับเต็มเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นลูกปลาหมอลูกปลากระดีแล้วก็ลูกปลาช่อนนะครับผสมกันครับ นี่ครับเยอะครับ ลูกปลาหมอทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปเทใส่ถังครับ ตัดห้าทีได้ไหม ไม่ถึงห้าทีก็ได้ แม่มันไปไหนเนาะ เจอพ่อกับแม่มันก็ดีเลย เนี่ยครับชัยนาทบ้านผมครับดูครับ เยอะครับ ครับเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ ใช้มือกอบเอานะครับมัน ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันก็มีตัวเสื่องเนาะ เหยียบกลางดินที่ไปเหยียบ ชายโดนนี่ชาย โอ้ โห นี่ครับ นึกว่าน้อยครับตักนี้ เต็มกระแป๋งครับ เนี่ยครับ โอ้ครับโอ้ ตัวน่ารัก ครับพอแล้วครับก็เอาเท่านี้ครับ เดี๋ยวที่ใส่ไม่พอเพราะว่า แค่นี้ก็เกี่ยวไม่หมดแล้วครับเพราะเดี๋ยวก็ปลาหมอชุดนี้ที่เก็บไปไม่หมดครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เดี๋ยว เจ้าของนาเขาจะสูบน้ำใส่พรุ่งนี้ครับผม ไม่ตายครับผมไป ครับก็ นี่ครับก็เป็นลูกปลาหมอนะครับ ใส่น้ำหน่อย ไว้เกี่ยวเบ็ดครับนี่ครับ ก็ ปลาหมอที่ยังไม่ได้เอามาไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาสูบน้ำใส่ครับเจ้าของนาพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เจ้าของนาเขาจะสูบน้ำใส่แล้วครับ ไม่ตายแน่นอนครับ เดี๋ยวล้างครับ ตอนแล้วเดี๋ยวจะเอาไปลง ที่บ่อปูนครับ วงปูนที่บ้านครับ ครับก็นี่ครับมาดูผลงานนี่ครับ นี่ครับ กระสายเกี่ยวเบ็ดได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูลูกปลาช่อนก็มีครับเนี่ยครับ เต็มนะครับ ก็หากินง่ายๆครับ อยู่บ้านต่างจังหวัดครับเนี่ยครับชัยนาทครับ ก็จะมีทุกแปลงนะครับ แต่ว่าแปลงไหนน้ำจะเหลือน้อยก่อนกันนี่ครับ ที่ถ้านกเห็นครับก็จะลงเป็นฝูงครับ ครับผมก็เดี๋ยว กลับไปเอาไปปล่อยในวงที่บ้านครับผม ครับก็ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ นี่ครับ ก็ข้างๆก็เป็น ร่องน้ำนะครับ ครับนี่ก็เอาปลาหมอลูกปลาหมอมาลงครับ ที่จับปลามาเมื่อเช้านี้ครับ นี่ครับ ก็ลงในวงปูนนะครับก็ เนี่ยครับ แต่ก่อนผมเลี้ยงหนูนะครับร้อยห้าสิบบ่อครับ เป็นบ่อวงหนูเก่าครับ ก็มีตายบ้างครับ นี่ครับ สายก็กำลังเกี่ยวนะครับ สายกำลังเกี่ยวเบ็ดครับ ปากปลาช่อนครับ มีตังค์ครับนี้ ก็มันแน่นจัดครับอดไม่ได้ครับก็มีตายบ้างครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ปักเบ็ดครับ หรือเผื่อใครเขามาแบ่งขอซื้อก็ขายครับ นะครับ ก็แบ่งไว้สามบ่อนะครับ ตัวที่ตายก็เยอะนะครับ มีลูกปลากระดี่เยอะเหมือนกันครับเนี่ยครับ ไซส์อย่างเงี้ยครับแต่ก็เดี๋ยวเราก็มาเลี้ยง ต่อครับให้มันใหญ่หน่อยครับ ตอนแล้วแต่หน้าครับตรงที่มันไม่ตาย มันอาจจะมาแน่นจัดครับมันก็มีตายครับ เดี๋ยวก็ต้องมาไล่ซ้อนอีกทีนะครับนะครับ ตายเยอะครับก็ต้องค่อยๆคัดครับ มันอัดจะมาแน่นจัดครับ นี่ขนาดเอาถังไปหลายใบนะครับวันนี้ เนี่ยตัวเป็นก็ยังอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ย ครับก็ สำหรับ อี พี นี้ครับก็ นี่ครับไปซ้อมปลาหมอมาครับเป็นลูกเหยื่อครับ ก็เอาไว้สามบ่อนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนครับฝากพี่ๆนะกดติดตามด้วยนะครับ หากินไม่ห่วงวิชากับน้าน็อต chanel ครับผมก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ